กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพร้อมยึดยาบ้ากว่า 600,000 เม็ดค่ะ พลตรีประภัส พบสุวรรณค่ะผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยพันเอกณทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่ชายแดนบ้านห้วยปูใหม่ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นจุดปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ขบวนการลำเลียงยาเสพติดจนสามารถยึดยาบ้ากว่า 600,000 เม็ดค่ะ
กองกำลังผาเมืองได้รับรายงานว่ามีกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านชายแดนทางด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จึงสั่งการให้กองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังออกไปลาดตระเวน โดยขณะลาดตระเวนในพื้นที่บ้านห้วยปูใหม่หมู่ 11 ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง เจ้าหน้าที่พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย เดินเท้าแบกเป้สัมภาระจำนวน 3-5 คน จึงแสดงตัวขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ ทำให้เกิดการยิงปะทะราว 5 นาที
หลังเสียงปืนสงบค่ะพบว่าเจ้าหน้าที่ปลอดภัยส่วนกลุ่มบุคคลต้องสงสัยคาดว่าหลบหนีกลับเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ค่ะจึงวางกำลังควบคุมพื้นที่จนกระทั่งเวลา 6:30 น.เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจพิสูจน์พื้นที่บริเวณจุดปะทะพบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สัมภาระจำนวน3เป้ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภท1ยาบ้ารวมประมาณ 600,000 เม็ดจึงนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ